こんにちはครับทุกคนครับบอมจังไดโยแนวนี้ครับอยู่ใน map Project Mugetsu นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสำหรับในวันนี้ครับก็จะมารีวิวชิไคนะครับผมของใครวะโทชิโร่นะครับผมนั่นเองนะฮะก็คือ Shikai Hyorinmaru นั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ Hyorinmaru นั่นเองนะครับก็ skill นะครับของ Hyorinmaru ครับจะเท่ไหมแล้วก็จะโกงหรือเปล่านะครับแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าครับดาบจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับผมวิธีการเปิดชิไคครับผมพิมพ์ตามผมได้เลยครับซิ่ง Hyorinmaru ครับเปิดชิไค นี่ ครับผม โคตรเท่นะครับผมท่าแรกนะครับผมก็จะเป็น Ice Spike การเสกหนามนะครับน้ำแข็งออกมานั่นเองนะครับแต่เราต้องทำการ control นะชี้ไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้ครับก็คือแบบท่านี้มันจะต้องทำการ control เท่านั้นครับมันถึงจะแบบตรงที่เราตามใจได้แบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านี้มันไม่สามารถกดตุ่ม45ก็คือเรากดมั่วปุ๊บมันก็ได้แบบสมมติว่าผมกดตรงนู้นผมตรงนู้นปุ๊บเผลอๆมันอาจจะ warp มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับไอ้ของท่า Ice Spike นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำการเล็งนะครับสักครู่หนึ่งคิดว่าระยะน่าจะไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับมาลองดูครับ Ice Spike นะฮะลองชี้เอาละเดี๋ยวลองกันเลยดีกว่านะครับ ปุ๊บโดนไหม ปุ๊บนี่นะครับแล้วตัวที่โดนครับก็ได้ติด stun ก็คือโดนน้ำแข็งนั่นเองครับอยู่นานอยู่เหมือนกันนะปุ๊บนี่นะครับก็ได้เป็นแบบนี้นะครับผมและท่าที่2ผม Ice Trap ครับผมสำหรับท่านี้ครับก็ได้เป็นการวางน้ำแข็งครับอยู่ตรงพื้นนะครับผมแบบนี้เลยกด X ปุ๊บแบบนี้ฮะก็คือจุดเวลาศัตรูผ่านก็จะทำการโดนน้ำแข็งเหมือนกันหรือว่าเราจะสามารถกด X เองก็ได้นั่นเองนะครับสมมติว่าวางปุ๊บวางไว้แล้วมาใกล้ๆปุ๊บกด X ปุ๊บนี่นะฮะกด X เองก็ได้นะครับให้มันแบบทำงานเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับท่านี้ครับก็จะทำให้ติดน้ำแข็งด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับโอ้ยร้อนท่าต่อไปนะครับผม Ice Cone นะครับสำหรับท่านี้ครับเราจะสามารถใช้ได้แค่ตอนที่เราโดน stun เท่านั้นครับหรือว่าโดนโจมตีเนาะแล้วมันก็จะทำการโคลนเองครับหรือว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นแบบตอนแรกอ่ะคือเราเมื่อเราโดนโจมตีนะครับตัวศัตรูที่โจมตีเราแล้วเรากด skill ตีแหละก็ได้โดนน้ำแข็งแทนนะครับผมเหมือนแบบตัวตายตัวแทนประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราค่อยดูเรียกว่ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูแล้วกัน มาฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวให้เขาตีเรานะปุ๊บตีสมมติว่าตีอยู่โดนตีปุ๊บนี่ฮะตัวละครนะครับที่โดนก็ได้ทำการโดนแบบนี้เลยนั่นเองนะก็คือแบบตัวตายตัวแทนนั่นเองผมเรียกว่าตัวตายตัวแทนแล้วกันผมเรียกคำศัพท์ไม่ออกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้คือเราจะสามารถหลบการโจมตีของเขาได้นะครับเมื่อเขาโจมตีเราและเขาก็ได้กลายเป็นน้ำแข็งอยู่ชั่วขณะนั่นเองฮะแล้วก็จะหายไปแต่เขาสามารถยังเดินได้อยู่นั่นเองนะครับต่อไปท่าสุดท้ายครับผม Ice Eruption นะครับ Ice Eruption อ่านไม่ออกว่าท่านี้ Ice Eruption อ่านว่าไงวะ
Ice eruption.
Ice Eruption นะครับ โอ้ยตาย ท่านี้นะครับ Ice Eruption ครับก็ได้เป็นการเหมือนเป็นการระเบิดน้ำแข็งหรือเปล่าที่อยู่ในวงนะครับแบบนี้ปุ๊บนี่นะฮะแล้วตัวละครที่อยู่ในวงเรานี่ก็ได้โดนน้ำแข็งด้วยแต่เหมือนว่าจะเป็น AOE หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่มั่นใจฮะ เดี๋ยวผมจะลองแบบ A ว่า AOE หรือเปล่านะครับสำหรับท่านี้มาลองดูดีกว่านะครับเฮ้ย โอ้แห้งเลยนี่นะครับว่าจะโดน2ตัวหรือเปล่า นี่นะครับโอเคสามารถโดนเป็นแบบ full AOE ได้นะครับก็คือ AOE นั่นเองครับก็ตัวที่โดนครับก็จะทำการติดน้ำแข็งแบบเมื่อกี้เลยนั่นเองนะฮะก็คือประมาณนั้นนะครับผมสำหรับท่า V นั่นเองเอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับคิดว่าตัวของ Hyorinmaru ครับคิดว่าดีไหมแล้วก็น่าเหมาะหรือเปล่ากับการใช้ PP หรือว่าฟาร์มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับอยากให้ผมรีวิวอะไรนะครับมีอะไรอยากให้ผมรีวิวครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือว่าจะเอามาให้ผมรีวิวนะครับก็คือทักเพจผมมาได้เลยนั่นเองครับอยู่ใต้ description นั่นเองนะสุดท้ายที่ผมใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกครับแล้วก็เข้ามาทำเกมนี้กับเพื่อนๆดูอีกครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกับผมหน่อยละกันครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีผมซาโยนาระครับ
あるって教えてるんだよ。そうさ、神のまりまに仰せのままに、誰だって地球を愛してる。飲めや歌えやどんちゃん騒ぎ、たまにゃそんなのもいいね。そうさ、北も南も右も左も、なんだかんだ地球を愛してる。